เรากำลังจะมาพูดถึงเรื่องใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นเกมการเมืองที่อาจจะสั่นคลอนเศรษฐกิจของอเมริกาทั้งระบบเลยก็ได้ เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน นั่นก็คือการปลดผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่าเฟดออกจากตำแหน่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่าเรื่องราวเป็นมายังไง และทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญกับเราทุกคนค่ะ คำถามนี้แหละค่ะที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย คืออำนาจของประธานาธิบดีเนี่ยมีขอบเขตแค่ไหนกันแน่ แล้วสถาบันสำคัญที่ถูกออกแบบมาให้เป็นอิสระจากการเมืองอย่างเฟดจะถูกแทรกแซงได้จริงๆหรอคำตอบของคำถามนี้นะคะ มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นกัน วันที่ 25 สิงหาคม ปี 2025 วันที่เหมือนเป็นจุดระเบิดของเรื่องราวทั้งหมดนี้เลยค่ะ คนที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องนี้ ก็คือผู้ว่าการเฟดลิซ่า คุกค่ะ เธอเป็นผู้หญิงผิวดำคนแรกที่ได้เข้ามาอยู่ในคณะกรรมการของเฟดเลยนะคะ ได้รับการแต่งตั้งเข้ามาเมื่อปี 2022 แล้ววาระของเธอนี่ก็ยาวไปจนถึงปี 2038 เลยทีเดียว ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยประกาศการตัดสินใจครั้งนี้ ผ่านจดหมายที่โพสต์บน Truth Social เลยนะคะ แล้วก็ใช้ถ้อยคำที่โอ้โห ต้องบอกว่าแรงมากๆ แล้วก็ตรงไปตรงมาเลยค่ะ เอ๊ะแล้วตามกฎหมายจริง ๆทำได้ไหม คำตอบคือทำได้ค่ะ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่ว่าต้องมีเหตุอันควรเท่านั้น ซึ่งคำว่าเหตุอันควรเนี่ยมันตีความได้กว้างนะคะ แต่มาตรฐานมันสูงมากๆ สูงซะจนในประวัติศาสตร์อเมริกา ไม่เคยมีประธานาธิบดีคนไหนทำได้สำเร็จมาก่อนเลย นี่เลยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยค่ะ แล้วอะไรล่ะคะ คือเหตุอันควรที่ว่า เรามาเจาะลึกข้อกล่าวหาที่เป็นต้นเรื่องกันดีกว่าค่ะ ว่ามันร้ายแรงขนาดไหน ข้อกล่าวหาก็คือเรื่องที่เรียกว่าการฉ้อโกงสินเชื่อที่อยู่อาศัยค่ะ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือการที่เราไปกู้เงินซื้อบ้าน แล้วแจ้งข้อมูลกับธนาคารไม่ตรงกับความจริง บอกว่าจะอยู่บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลัก เพื่อที่จะได้ดอกเบี้ยที่ถูกลงนั่นเอง สิ่งที่เขากล่าวหาคุณคุกก็คือ 1. เธอได้สินเชื่อซื้อบ้านที่รัฐมิชิแกน โดยบอกว่าเป็นที่อยู่อาศัยหลัก แต่แค่ 2 สัปดาห์ต่อมา ก็ไปได้สินเชื่อซื้อบ้านอีกหลังที่รัฐจอร์เจีย แล้วก็บอกว่าเป็นที่อยู่อาศัยหลักเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนว่าคนเราจะมีที่อยู่อาศัยหลักสองที่พร้อมกันไม่ได้ใช่ไหมคะ มันก็เลยดูขัดแย้งกัน 14 เดือน เลขนี้คืออะไร มันคือโทษจำคุกโดยเฉลี่ยค่ะสำหรับคดีฉ้อโกงสินเชื่อแบบนี้ในอเมริกา ถึงแม้ว่าตอนนี้ผู้ว่าการคุกจะยังไม่ได้ถูกตั้งข้อหาอะไรเลยนะคะ แต่ตัวเลขนี้ก็ทำให้เราเห็นภาพว่า ข้อกล่าวหานี้มันร้ายแรงแค่ไหน แล้วเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยใช่ไหนกัน จากข้อมูลของเฟดเองเลยนะคะ เขาพบว่าประมาณ 2-3%ของสินเชื่อเนี่ย มีเค้าว่าจะเข้าข่ายการฉ้อโกงแบบนี้ ก็คือไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไร แต่ก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยของสินเชื่อทั้งหมดค่ะ แต่ว่าหลายคนมองว่าเรื่องสินเชื่อเนี่ยมันอาจจะเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งนะคะ เพราะจริงๆ แล้วเรื่องที่ใหญ่กว่านั้น คือการท้าทายหลักการสำคัญของเศรษฐกิจอเมริกาทั้งระบบเลยค่ะ คือต้องเข้าใจก่อนนะคะว่า ความเป็นอิสระของเฟดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะคะ มันเกิดจากบทเรียนราคาแพงในอดีต โดยเฉพาะช่วงปี 1970 ที่เงินเฟ้อพุ่งกระฉูด เพราะนักการเมืองเข้ามาแทรกแซงนโยบายการเงิน สุดท้ายก็เลยต้องมีข้อตกลงกันว่า โอเค เรื่องนโยบายการเงินต้องปล่อยให้เป็นอิสระนะ แล้วการกระทำของทรัมป์ในปี 2025 เนี่ย มันคือการท้าทายบรรทัดฐานนี้แบบตรงๆเลย เรื่องนี้มันก็เลยจุดประเด็นถกเถียงเก่าแก่ขึ้นมาอีกครั้งค่ะ ว่าสรุปแล้วองค์กรที่คุมเศรษฐกิจแบบนี้ควรจะอิสระแค่ไหน ฝ่ายที่สนับสนุนความเป็นอิสระก็จะบอกว่า เออ มันดีนะ เพราะจะได้มองภาพรวมระยะยาวไม่ต้องทำตามใจนักการเมืองที่คิดถึงแค่ผลการเลือกตั้ง แต่อีกฝ่ายก็จะเถียงว่า อ้าว แล้วแบบนี้ใครจะตรวจสอบล่ะ เหมือนมีอำนาจแต่ไม่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนเลย ฝั่งนักวิจารณ์นี่ก็ออกมาพูดแรงเลยนะคะ อย่างคุณแอรอน คลายน์จากสถาบันบรูกิงบอกว่า นี่คือการยิงนัดสังหารใส่ความเป็นอิสระของเฟดเลย คือเขามองว่านี่เป็นการส่งสารที่ชัดเจนมากๆ ว่าต่อไปนี้เฟดต้องทำตามที่ทรัมป์ต้องการค่ะ ทางฝั่งเดโมแครตก็ไม่ยอมค่ะ วุฒิสมาชิกอลิซาเบธ วอร์เรนก็บอกว่านี่คือการใช้อำนาจแบบเผด็จการที่ละเมิดกฎหมาย และต้องไปสู้กันในศาล ก็คือมองว่ามันผิดกฎหมายและเป็นการใช้อำนาจเกินกว่าเหตุค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันสำคัญยังไง นอกเหนือจากดราม่าการเมืองที่วอชิงตันแล้วเนี่ย มันมีผลกระทบอะไรในโลกความเป็นจริงบ้าง ผลกระทบที่เห็นได้ทันทีเลยนะคะ อย่างแรกคือ ถ้าปลดคุณคุกได้สำเร็จ ประธานาธิบดีก็จะมีเสียงข้างมากในบอร์ดของเฟดเลย ซึ่งนั่นก็จะสร้างแรงกดดันมหาศาลให้เฟดต้องลดดอกเบี้ยตามที่ฝ่ายการเมืองต้องการ แน่นอนว่าเรื่องนี้มีแววว่าจะต้องไปสู้กันในศาลอีกยาว แล้วตัวคุณคุกเองก็ประกาศชัดแล้วนะคะ ว่าเธอไม่ยอมโดนขู่ให้ลาออกง่าย ๆ แน่ค่ะ แล้วตลาดการเงินล่ะคะ โอ้โห ตอบสนองทันทีเลยค่ะ ทั้งค่าเงินดอลลาร์ พันธบัตร ตลาดหุ้น ร่วงกันหมดหลังมีประกาศออกมา เป็นสัญญาณชัดเจนเลยว่าตลาดไม่ชอบความไม่แน่นอนแบบนี้อย่างแรงค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์นี้ มันก็ตั้งคำถามใหญ่ ๆ ทิ้งไว้ให้เราคิดว่า เส้นแบ่งที่เหมาะสม ระหว่างการที่การเมืองกำกับดูแล กับการที่การเมืองเข้ามาควบคุมเนี่ย มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ เพราะอนาคตของสถาบันที่สำคัญมาก ๆ ต่อเศรษฐกิจโลก ก็แขวนอยู่บนคำตอบของคำถามนี้ล่ะค่ะ